สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้มาเจอกับคุณครูฝ้ายนะคะ ในวิชายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านเขียนเรียนวันละนิดพิชิต RT นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้อ่านออกเขียนได้ทุกคนเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย สำหรับในวันนี้นะคะ เด็กๆต้องเตรียมหนังสือเอกสารนะคะ รวมแบบทดสอบเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ 2 นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำที่อยู่ในหน้านี้กันนะลูกนะ จะมีเลข 2 อยู่ด้านบนนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาอ่านคำที่อยู่ฝั่งนี้นะลูกนะ จะเป็นคำที่ 1 คำที่ 3 คำที่ 5 คำที่ 7 และคำที่ 9 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านคำกันเลยค่ะ เด็กๆชี้ไปที่ข้อที่ 1 นะคะ อ่านตามคุณครูนะ คำนี้อ่านว่า นิทาน สะกดตามคุณครูนะคะ นออินิ ทออานอทาน อ่านว่า นิทาน อีกครั้งนะคะ นออินิ ทออานอทาน อ่านว่า นิทาน คำต่อไปค่ะ คำต่อไปเด็กๆชี้ที่ข้อหมายเลข 3 นะคะ คำนี้อ่านว่า น้ำตาล เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ นออำนำนำไม้โทน้ำ ตออาลอตาล อ่านว่า น้ำตาล สะกดตามคุณครูอีกรอบนะคะ นออำนำนำไม้โทน้ำ ตออาลอตาล อ่านว่า น้ำตาล เก่งมากค่ะ คำต่อไป ข้อที่หมายเลข5นะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะ รอเรือกระดกลิ้นนะคะประกวด สะกดตามคุณครูนะคะปรอะประ กอวดอกวด อ่านว่าประกวด อีกครั้งนะคะปรอะประ กอวดอกวด อ่านว่าประกวด เก่งมากค่ะคำต่อไป คำต่อไปเป็นข้อหมายเลข7นะคะ คำนี้อ่านว่าขอบคุณ สะกดตามคุณครูนะคะขออบขอบ คออุนอคุณ อ่านว่าขอบคุณ อีกครั้งนะคะ ขออบขอบ คออุนอคุณ อ่านว่าขอบคุณ เก่งมากค่ะคำต่อไป และคำสุดท้ายนะคะคำที่อยู่ข้อหมายเลข9นะคะเด็กๆชี้ไว้เลยนะคะคำนี้อ่านว่าเดี๋ยวนี้ เด็กๆอ่านสะกดตามคุณครูนะคะดอเอียวอเดียวเดียวไม้จัตวาเดี๋ยว นออีนีนีไม้โทนี้ อ่านว่าเดี๋ยวนี้ เด็กๆอ่านสะกดตามคุณครูอีกรอบนะคะดอเอียวอเดียวเดียวไม้จัตวาเดี๋ยว นออีนีนีไม้โทนี้ อ่านว่าเดี๋ยวนี้ เก่งมากค่ะเด็กๆ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะคุณครูฝ้ายอยากให้เด็กๆทุกคนอัดคลิปวิดีโอตอนที่นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้นะลูกนะคำที่1คำที่3คำที่5คำที่7และคำที่9นะคะพออ่านจบแล้วเนี่ยให้ผู้ปกครองนะคะลงชื่อด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่านักเรียนได้ฝึกอ่านคำแล้วจริงๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาคำที่นักเรียนอ่านเนี่ย5คำเนี่ยนะคะ ไปเขียนลงในสมุดนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดลายมือสวยๆนะลูกนะ มีคะแนนให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสู้ๆนะคะ การบ้านวันนี้อย่าลืมทำนะ คุณครูฝ้ายเป็นกำลังใจให้ รอตรวจงานอยู่นะคะ อย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะเด็กๆ สู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ฝึกอ่านแล้วก็เขียนกันจบแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย